สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนตัวกิ๊ปล็อก เหล็กค้ำฝากระโปรงรถยนต์ HONDA CIVIC FB 2013 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะมีขั้นตอนการเปลี่ยนยังไงครับ มันจะเป็นกิ๊ปตัวเล็กๆครับ สั่งจาก Lazada ได้นะครับ ตัวประมาณ 70 กว่าบาทนะครับ สามารถเปลี่ยนเองนะ ตัวนี้มันจะหักได้นะครับ รถผมใช้มาจะเข้าปีที่ 10 นะครับ เพราะฉะนั้นพลาสติกตัวนี้มันจะกรอบไปตามกาลเวลาแล้วก็ความร้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหน้าตาเป็นยังไงครับว่าที่เป็นกิ๊ปล็อกเหล็กค้ำฝากระโปรงนะครับผม เนี่ยนะครับคือกิ๊ปตัวนี้นะมันหัก ปกติมันต้องมีตัวล็อกไว้เนาะเวลาเราวางนี้ปุ๊บมันจะมีตัวล็อกตัวนี้ไว้แต่ตัวล็อกมันหักไปเรียบร้อยแล้ว หักไปเลยแล้วเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะ เปลี่ยนตัวนี้แหละประมาณ70กว่าบาทเปลี่ยนตัวนี้แล้วเรามาดูขั้นตอนการเอากิ๊ปตัวนี้ออกนะมันจะมีเดือยข้างล่างนะ และนี่คืออะไหล่ที่ผมสั่งมานะครับเป็นของ Honda นะครับของ Honda เดี๋ยวเราจะฉีกดูด้านในเนาะ ฉีกด้านในว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือลักษณะกิ๊ปที่เราซื้อมานะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเขี้ยวเขี้ยวจะเป็นเขี้ยวเหมือนลูกศรธนู ลูกศรธนูเวลาจะใส่ไป จะใส่ด้านบนเราก็จะกดลง ตรงๆเลย แต่เวลาตอนเราจะออกเราต้องบีบมัน เราจะใช้เครื่องมือได้ หรือว่าเราจะใช้เล็บเรากดก็ได้ แต่วันนี้ผมจะไม่ใช้เครื่องมือนะ ผมจะใช้ปลายเล็บกดเอา แล้วที่มันหักคือตัวนี้ ตัวนี้ที่มันหักนี่ตัวนี้นี่ที่มันหัก ตัวนี้มันหัก เดี๋ยวเราจะไปถอดตัวเดิมออกนะครับ ทีนี้ผมจะถอดตัวเดิมออกเนาะตัวเดิมคือผมจะใช้เล็บ จิ้มเข้าไป ใช้นิ้วชี้จิ้มเข้าไปแล้วก็ใช้นิ้วกลางดันขึ้นมาแบบนี้นะเอานิ้วชี้จิ้มแล้วก็นิ้วกลางดันขึ้นมาอย่างนี้นะ จิ้มเข้าไปแล้วก็กลางดันขึ้นมาฮึบเห็นไหม จิ้มแล้วก็ดันขึ้นมาฮึบขึ้นมาแล้วอีกฝั่งนึงก็เอานิ้วกลางกดเข้ามา กดเข้าไป ดันขึ้นมาฮึบเห็นไหม ออกมาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมฮะ วิธีทำก็คือ เอานิ้วชี้ จิ้มแล้วก็นิ้วกลางดันแล้วก็เอาค้างมือไว้แล้วก็ขยับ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 มาแล้วก็เอานิ้วกลางกดเข้ามาอีกแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ นี่ตัวเก่านะเดี๋ยวเอาตัวใหม่เข้าไปเลยเนาะ หมายถึงตัวนี้นะฮะก็ดูว่าเราออกมาจากตำแหน่งไหน มันอยู่ในตำแหน่งนี้เนาะ ตำแหน่งนี้แสดงว่าไอ้ด้านหักมันอยู่ด้านชิดกับตัวรถ นะไอ้ด้านหักมันด้านชิดกับตัวรถเพราะนั้นเราจะเอาด้านหักไปข้างในอย่างนี้ นี่ เราจะวางตำแหน่งนี้นะเดี๋ยวเผื่อใส่ผิดใส่ถูกนะเอาด้านที่เป็นตัวเขี้ยวล็อกเนี่ย หันเข้าไป ด้านเครื่องหันไปด้านเครื่อง กดลงไปเลยเนาะ จิ๊บเรียบร้อย เห็นไหม เดี๋ยวเราลองมาวางดูซิว่ามันได้ไหม ลองวางดูเนาะ โอเค เรียบร้อยครับผม ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามกับทิปเล็กๆน้อยๆนะครับที่ไม่ต้องเสียตังค์มากนะครับ สามารถทำเองได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ